ได้ข่าวช่วงนี้มีดราม่าเรื่องแบบรถไฟฟ้าแบรนด์หนึ่งลดราคากันหน่ำอย่างนู้นอย่างนี้ ผมเลิกทำแล้วนะครับไอโปรหนึ่งแสนบาทเนี่ยเพราะผมให้ส่วนลดสองแสนบาทสองแสนบาทอุ้ยเวอร์เกินจาน ท่านผู้ชมที่เขาดูอยู่เขาไม่เชื่อเลยว่า Xpander ตัวนี้ส่วนลดสองแสน
สองแสนค่ะ สวยค่ะ ให้เต็มร้อยค่ะ
อุ้ยต้องซื้อกับใครนะ
ให้ ซื้อกับพี่โจ
เฮ้ยเท่านั้นด้วย สวัสดีแฟนเพจมิตซูบิชิทุกท่านฮะกลับมาพบกันอีกแล้วกับแรงทุกโปร by โจ้มิตซูวันนี้เราจะมานำเสนอรถดีๆหนึ่งคัน เจ้าตัว Xpander GT MY ยี่สิบสาม ตัวนี้นะในข่าวช่วงนี้มีดราม่าเรื่องแบบรถไฟฟ้าแบรนด์หนึ่งลดราคากันหน่ำอย่างนู้นอย่างนี้ โอ้โหดราม่ากันใหญ่ ผมเลิกทำแล้วนะครับไอโปรหนึ่งแสนบาทเนี่ยไม่มีแล้วไอโปรส่วนลดหนึ่งแสนบาท เพราะ ผมให้ส่วนลดสองแสนบาทสองแสนบาทนะ
แกไม่รอดแน่
คันนี้ด้วยนะฮะที่ลูกค้ารับส่วนลดสองแสนบาทนะลูกค้าไม่ได้ใช้เงินดาวน์สักบาทเลยฟรีดาวน์ไปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าลูกค้าได้อะไรไปบ้างกับรถคันนี้นะด้านหน้าเราจะใส่ชุดแต่ง Rider M ให้ลูกค้านะแล้วก็ถัดมาที่ฝากระโปรงเนี่ยเราจะใส่ตัวอักษร Xpander สีเมทัลลิกให้ลูกค้านะในส่วนของไฟเนี่ยเจ้าตัว Xpander เอ็น วาย ยี่สิบสาม ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะฮะผมบอกก่อนนะครับรถคันนี้ไม่ใช่รถค้างสต็อกนะรถคันนี้เป็นรถใหม่นะฮะ เอ็ม วาย ยี่สิบสาม นะฮะตัวนี้ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะเบ้ามือจับเราใช้ของ Mitsubishi Motors แท้นะฮะตัวนี้จะเป็นลาย Kevlar นะเบ้ามือจับของ Xpander ตัวนี้ภายในเจ้า Xpander ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังจะเดินด้ายสีขาวแบบนี้เบาะเนี่ยสามารถระบายความร้อนได้เพราะว่าเราใช้เทคโนโลยีแบบ heat guard นั่นแหละมีศัพท์เฉพาะซะด้วยพวงมาลัยจะเป็นทรง T-shape จะเป็น multifunction นะฮะมีระบบ Cruise Control ด้วยแต่จับแล้วสัมผัสดีมากเลยนะ แอร์จะเป็นดิจิตอลแล้วมีระบบ Max Cool นะฮะกล้องหน้ารถเราทำให้ลูกค้าแล้วนะฮะในส่วนของกระจกมองด้านหลังสามารถตัดแสงอัตโนมัติได้ด้วยนะฮะใครอยากแต่งอะไรเพิ่มบอกได้นะฮะช่องของเรามันจัดหนักจัดเต็มเรื่องของแถมอยู่แล้วด้านข้างนะฮะนี่ ไรเดอร์ จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะเดินขอบสีแดงมาเหมือนเดิมนะตอนนี้ต้องบอกลูกค้าทุกท่านนะต้องรีบจองด่วนๆจีๆเลยนะฮะรถมีจำนวนจำกัดนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านหลังด้านหลังเนี่ยชุดแต่ง Rider M เราจะทำท่อคู่มาให้ลูกค้านะฮะประตูท้ายไฟฟ้าเราสามารถทำเพิ่มได้นะฮะขอแค่ลูกค้าบอกมาเลยนะฮะตั้งงบอะไรยังไงไว้เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาคุยกันนะฮะคลิปนี้พิเศษหน่อยเดี๋ยวเราจะมีสัมภาษณ์ลูกค้าคนนี้ลูกค้าคนนี้เป็นเพื่อนผมเองทักมา ห้านาทีมันโอนจองเลยโอ้โหด่วนจีจริงๆพอบอกส่วนลด สองแสน และโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่ยังไม่ได้ปิดคลิปและดูคลิปของเราอยู่นะฮะโปรโมชั่นตอนนี้ส่วนลด สองแสน บาทได้ไปเหนาะๆซื้อสดส่วนลด สองแสน บาทหรือใครที่มีงบดาวไว้อยู่แล้วนะสามารถเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึงหกปีโอ้โห มันจะมีที่ไหนทำให้ครับที่อื่นนะเขาเอาส่วนลดเนี่ยไปลดราคาตัวรถแต่ของผม สองแสน บาทเนี่ยพี่เอาไปทำเป็นเงินดาวได้เลย นะฮะหรือพี่ดาวไปลดราคาตัวรถก็ได้เราเป็นทางเลือกให้ลูกค้าครับลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาวได้เลยนะฮะใครยังรับชมอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยกับแรงทุกโปร by โจ้มิตซูแล้วเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันว่ารู้สึกยังไงหลังจากเห็นรถคันนี้นะประทับใจแค่ไหนเราซื้อรถกันได้ยังไงนะฮะไป และเราอยู่กับลูกค้าแล้วนะเดี๋ยวเราจะพาไปสัมภาษณ์ลูกค้าว่ารู้สึกยังไงบ้างหลังเห็นรถคันนี้ไป สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับเรียนเชิญด้านหน้าเลยครับ เป็นไงบ้างรถสวยไหมครับเห็นรถ
สวยค่ะ
อืมประทับใจ
ประทับใจ
สมมติคะแนนเต็มร้อย
ให้เต็มร้อยค่ะ
อุ้ย
ให้เต็มร้อยจริง
หล่อเกิ
ให้เต็มร้อยจริง
น
หนูชอบสวย
คันนี้ใช้เงินออกรถเยอะไหมบอกท่านผู้ชมหน่อย
ไม่เยอะค่ะ
ไม่เยอะ
ค่ะ
รับส่วนลดไปเท่าไหร่
สองแสนค่ะ
อุ้ยเวอร์เกินจาน ก็คือได้ส่วนลดไปสองแสนนะนะ
ใช่
ขั้นตอนการทำไฟแนนซ์ยากไหม
ไม่ยากค่ะ
กี่วันรู้ผลครับ
วันเดียวรู้ผล
เฮ้ย
ไอ้บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
วันเดียวรู้ผลเลย
ใช่
เครดิตดีด้วยแหละสมมติมีท่านผู้ชมที่เขาดูอยู่เขาไม่เชื่อเลยว่า Xpander ตัวนี้ส่วนลดสองแสนฝากเลยครับ
อ่าฝากทุกคนที่สนใจนะคะในรถรุ่น Mitsubishi Xpander ตัวนี้สามารถ
อืม
มาติดต่อที่โชว์รูมของ Mitsubishi ได้เลยค่ะ
อืมต้องซื้อกับใครนะ
ซื้อกับพี่โจ
เฮ้ยเท่านั้นด้วยอ่ะขอบคุณครับเดี๋ยวโจ้อวยพรเลยก็ขอคันนี้ขอให้รถคันนี้นำโชคลาภเข้าสู่ครอบครัวนะขนแต่เงินแต่ทองเข้าบ้านนี่ผมยังไม่เจอเพื่อนผมเลยในคลิปเนี่ยฮะเพื่อน
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลมานี่ก่อนจะเขินกล้องทำไมอ่ะจะเขินกล้องทำไมอ่ะไม่อยากเข้ากล้องเหรอ
กูส่งน้องกูมาแล้วกูต้องมาอยู่
เออเอามีอะไรพูดในกล้องไหมฮะ <laughs> เมื่อกี้บอกอยากเลียวไหมเหรอ
เอาไง เออ เรียวมา เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ลงเนี่ย
อ่ะโอเค ปิดคลิปเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยกับแรงทุกโปร by โจ้มิตซู